ครับอาจารย์ทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋ออาจารย์มีเสื้อขายว่าอาจารย์มีเสื้อขายปะ มีเสื้อ มีเมื่อไหร่อาจารย์แจ้งผมเลยนะผมเอาเลยนะ
จามสอบถามหน่อยไอ้ถั่วซื้อมาจากไหน
เออเรื่องถั่ว
ไอ้ถั่วนั่นอ่ะ
<laughs> ไปที่เชียงใหม่ ครับผม อ๋อครับ อ๋อ <laughs> แล้วมันไม่เน่าเหรออาจารย์ ไม่เน่าเหรอ หมอปลาร้าเรามันซิ่งอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์ อ๋อเนี่ยผมรอติดตามด้วยอาจารย์คลิปที่ลงมันนะ2.7 ล้านแล้วนะ คนมันชอบคลิปแบบนี้อาจารย์ เอาครับผม อ่า เจื้อน โอ้เป็นเจื้อนกัน แจ๋วเลยครับอาจารย์ต้องงี้เป็นเจื้อนกัน เจื้อนกัน โอเคมากจ้าเจื้อนเนี่ยเราเป็นเจื้อนกัน
F
จากลพบุรีนะลพบุรีครับ จ้าครับผมจ้าครับอาจารย์อย่าลืมเรื่องเสื้อด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องเสื้อยังไงแจ้งผมด้วย
สวัสดีครับ